ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
การกระทำของเขาย่อมมีเหตุผล ที่สำคัญเขามายังพระราชวังของเราย่อมมีจุดประสงค์อื่นแต่ข้าไม่อาจรู้ได้ว่าเขากำลังคิดจะทำอะไร อย่างไรก็ตามมันเป็นเรื่องภายในพระราชวังยู่ติ่งซึ่งเขาเป็นใต้บังคับบัญชาของจักรพรรดิพี่นางเซียวผิงกล่าว จากที่ข้าได้ยินมาราชันยู่ติ่งไม่ได้ให้ความสนใจในตัวเฉินเซี่ยงมากนัก เพราะองค์หญิงยังไม่ได้พบมันเป็นการส่วนตัวเลยด้วยซ้ำชายชราผู้ติดตามกล่าว จักรพรรดิพี่นางยังเหมือนเช่นเคยตอนนี้นางอาจจะกำลังสงสัยในความเป็นมาของเฉินเซี่ยงอยู่นางต้องการจะทราบถึงเป้าหมายที่แท้จริงของเฉินเซี่ยง อย่างไรก็ตามเซียวไปฟงได้เป็นพี่เลี้ยงของเฉินเซี่ยงที่มีความสามารถในวิธีการปรุงยาที่ดีเยี่ยมก็เปรียบเสมือนเซียวไปฟงได้รับคุมสมบัติแล้วตราบใดที่นางดีต่อเฉินเซี่ยงในอนาคตเฉินเซียงก็จะตอบแทนนางอย่างดีเช่นกันเซียวผิงกล่าวพลางถอนหายใจ เซียวไปฟงไม่ใช่หญิงต่ำต้อยเดิมทีนางเป็นบริพารระดับหัวหน้าสาวใช้แห่งราชันยู่ติ่งแต่นางติดอยู่ในขั้นสามสิบแก่นเทพเป็นเวลาหลายปีการที่นางไม่อาจทะลวงพลังได้ ทำให้อย่างนางไม่มีทางเลือกนอกจากแยกตัวออกห่างจากกลุ่มบริพารหลักของราชันยู่ติ่ง มีหลายคนที่เข้าถวายงานทีหลังนางแต่ก็ก้าวหน้าไปมากกว่านางเสียด้วยซ้ำชายชรากล่าวพลางถอนหายใจหดหู่เขาเองก็เป็นคนติดตามรับใช้ย่อมมีสถานะไม่ต่างจากเซียวไปฟงดังนั้นจึงมีความเห็นอกเห็นใจอยู่ไม่น้อย นายน้อยพวกเราควรจะบอกกับราชันยู่ติ่งหรือไม่ว่าแท้จริงแล้วเฉินเฟยก็คือเฉินเซี่ยง ชายชรากล่าวถาม ไม่ต้องนี้ไม่ใช่เรื่องของเรา ดังนั้นเราจะไม่แทรกแซง เท่าที่ข้ารู้ก็คือคนอย่างเฉินเซี่ยงจะไม่ทำเรื่องอะไรที่ไร้เหตุผลแน่นอนว่าจักรพรรดิพี่นางจะต้องมีบางอย่างที่ดึงดูดเขาหรือบางทีจักรพรรดิพี่นางอาจจะไปสร้างเรื่องจนเขาต้องตามมาที่นี่ หากว่าเขามีเป้าหมายคือจักรพรรดิพี่นางจริงๆข้าก็ต้องยกย่องในความกล้าของเขาด้วยระดับพลังเพียงเท่านี้แต่เขากลับไม่หวั่นเกรงจักรพรรดิพี่นางเลยเซียวผิงกล่าวจักรพรรดิพี่นางที่เขากล่าวถึงก็คือเซียวอยู่หลันซึ่งเขาเองย่อมทราบถึงความแข็งแกร่งของนางเป็นอย่างดี นายน้อยเฉินเซี่ยงผู้นี้จัดว่าเป็นผู้มากด้วยพรสวรรค์ที่หายากที่สำคัญมันก็ไม่ได้เป็นคนที่เลวร้ายอะไรท่านไม่ต้องการพูดคุยกับมันเป็นการส่วนตัวบ้างหรือ ชายชรากล่าวยิ้มยิ้ม เรื่องนี้ข้าตั้งใจไว้แล้วเดิมทีข้าคิดว่าจะพบเขาภายหลังแต่ใครจะคาดคิดว่าเขาจะปรุงเม็ดยาเทพห้าธาตุรัศมีแสงจำนวนมากขนาดนี้ข้าค่อนข้างอยากรู้ว่าเขาทำได้อย่างไรดังนั้นข้าคิดว่าจะต้องรีบพูดคุยกับเขาเสียแล้ว เซียวผิงกล่าวพลางหัวเราะ ตอนนี้ข้าจะไปหาเขาไม่ต้องติดตามข้ามา ชายชราผู้ติดตามรู้ดีถึงความแข็งแกร่งของเซียวผิงเนื่องจากตนติดตามรับใช้เซียวผิงมาโดยตลอดอย่างไรก็ตามเซียวผิงได้ซ่อนเร้นความสามารถเอาไว้มากมายและเป็นชายชราผู้ติดตามเท่านั้นที่รู้ดีถึงความแข็งแกร่งนั้น เฉินเซี่ยงอยู่ระหว่างการปรุงเม็ดยาเทพห้าธาตุรัศมีแสงในห้องลับขณะนั้นเย่เอ๋อก็สื่อสัมผัสถึงกลิ่นอายของเซียวผิงได้จึงอุทานขึ้นทันทีว่าองค์ชายผิงมาที่นี่ เขามาที่นี่ด้วยตัวเองเลยหรือ ดูท่าจะร้อนใจมากจนไม่อาจอยู่เฉยได้จริงๆเฉินเซี่ยงกล่าวพลางหัวเราะนี่เป็นสิ่งที่เขาคาดการเอาไว้ล่วงหน้า เฉินเซี่ยงออกจากห้องลับก็พบว่าเซียวผิงกับเซียวไปฟงนั่งอยู่ในห้องโถง เซียวไปฟงค่อนข้างประหลาดใจในการปรากฏของเซียวผิงอย่างยิ่งเพราะในสายตาของนางเซียวผิงผู้นี้มีสถานะไม่ต่างไปจากเซียวอยู่หลัน คิดว่าเจ้าคงไม่แปลกใจในการมาของข้า เมื่อเห็นเฉินเซี่ยงเดินออกมาจากห้องลับเซียวผิงก็กล่าวขึ้นพลางใส่ยะยิ้ม ท่านเองก็สมควรรู้ว่าข้ารอท่านอยู่เฉินเซี่ยงนั่งลงพลางยิ้มขึ้นการพูดคุยของทั้งสองดูคล้ายกับสหายเก่าที่รู้จักซึ่งกันและกันเป็นอย่างดี เท่าที่ได้เห็นการพูดคุยของทั้งสองคนก็ทำให้เซียวไปฟงตระหนักได้ว่าเหตุใดเฉินเซี่ยงถึงไม่กลัวการถูกขับไล่เพราะหากว่าถูกเซียวยู่หลันขับไล่ออกจากพระราชวังยู่ติ่งอย่างน้อยๆเฉินเซี่ยงจะสามารถเข้าร่วมกับองค์ชายผิงได้ทันที เจ้าอยู่ระหว่างการปรุงยาสินะ เซียวผิงถามขึ้น ข้าเพิ่งจะปรุงมันเสร็จท่านอยากจะลองชิมมันหรือไม่ เฉินเซี่ยงส่งมอบกล่องหยกไปยังเซียวผิงภายในนั้นมีเม็ดยาเทพห้าธาตุรัศมีแสงจำนวนห้า เม็ด เซียวผิงเปิดออกเพื่อพิจารณาแม้ว่าเขาจะมีท่าทีสุขุมศักดิ์เพียงใดแต่ก็ไม่สามารถปกปิดความรู้สึกที่กำลังประหลาดใจจากแวว ตาคู่นั้นได้ เจ้าได้มันถึงห้าเม็ดจากการปรุงเพียงแค่ครั้งเดียวอย่างนั้นหรือ เซียวผิงกล่าวถาม เฉินเซี่ยงพยักหน้าพร้อมยิ้ม เซียวผิงขมวดคิ้วฉงนเช่นนั้นแล้วการแข่งขันระหว่างเราครั้งก่อนก็เป็นเจ้าที่ชนะตอนนี้ดูเหมือนว่าการปรุงเม็ดยาเทพห้าธาตุของข้าจะด้อยกว่าเจ้ามากทีเดียว องค์ชายผิงท่านเป็นคนที่มีพรสวรรค์และความสามารถสูงติดอยู่แค่ ท่านยังไม่ได้เข้าสู่วิธีฝึกฝนที่เหมาะสมเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นเปลวเพลิงของท่านแข็งแกร่งกว่าข้า เจ้ากำลังจะหมายความว่าท่านอาจารย์ของข้าไม่ได้เรื่อง หรือไม่ก็เป็นข้าที่เขลาจนเกินไป เซียวผิงยิ้มอย่างขมขื่นก่อนจะส่งคืนกล่องหยกไปยังเฉินเซี่ยง เซียวไปฟงยังฟังการสนทนานั้นอย่างเงียบๆนางไม่อาจเข้าใจได้ว่าเหตุใดเฉินเซี่ยงถึงกล้าพูดในเชิงสั่งสอนองค์ชายผิงเช่นนี้ แท้จริงแล้วไม่ได้เป็นแบบนั้นท่านขาดเพียงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆวิธีการปรุงยาของท่านยังอยู่ในรูปแบบดั้งเดิมซึ่งมันแตกต่างกับวิธีการปรุงยาของข้ามากวิธีการปรุงยาของข้าเป็นการเสี่ยงเพื่อลองผิดลองถูกอยู่เสมอ แต่มันก็ทำให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้น ให้ข้าพูดคุยกับเขาเพียงลำพังได้หรือไม่ เซียวผิงหันไปกล่าวถามเซียวไปฟง เฉินเซียงจึงหันไปพยักหน้าให้นางก่อนจะเดินนำเซียวผิงมายังอีกห้องหนึ่งเมื่อเข้ามาเซียวผิงก็ได้สร้างข่ายพลังยับยั้งเพื่อไม่ให้การสนทนาครั้งนี้รั่วไหล ท่านมีเรื่องสำคัญงั้นหรือ ดูท่านระมัดระวังอย่างยิ่ง เฉินเซี่ยงกล่าวถามเพราะคิดว่ามันค่อนข้างแปลก แท้จริงแล้วข้ารู้จักตัวตนของเจ้าเจ้าก็คือเฉินเซี่ยงถูกไหม ขาดคำของเซียวผิงเฉินเซี่ยงถึงกับสะดุ้งเฮือกจนตัวสั่นเล็กน้อย เซียวผิงยิ้มบางเบาไม่ต้องกังวลข้าเก็บมันเป็นความลับและยังไม่ได้บอกใคร ข้าแค่ต้องการถามเจ้าในเรื่องทักษะกลั่นสวรรค์ข้ารู้ว่าเจ้าคือผู้ฝึกฝนทักษะกลั่นสวรรค์ ดังนั้นวิธีการปรุงยาของเราจึงแตกต่างกันมาก เฉินเซี่ยงพยักหน้าทักษะกลั่นสวรรค์มากด้วยความลึกลับทักษะการปรุงยาต่างๆของข้าทั้งหมดมาจากมัน ความสำเร็จในวิธีแห่งการปรุงยาก็เช่นเดียวกันมันล้วนเกี่ยวข้องกับทักษะกลั่นสวรรค์ เจ้ามั่นใจได้เลยว่าข้าไม่ต้องการทักษะกลั่นสวรรค์จากเจ้าข้าแค่อยากรู้ว่าเจ้าฉีกกฎเกณฑ์ต่างๆสร้างเป็นวิธีการปรุงยารูปแบบใหม่ได้อย่างไร ท่านอาจารย์ของข้าเคยกล่าวถึงเรื่องนี้แต่เขาเองก็ไม่สามารถบรรลุได้เซียวผิงแสดงออกอย่างจริงใจชัดเจนว่าเขาต้องการคำแนะนำ ตกลงข้าจะบอกท่านในสิ่งที่ข้าได้ลองผิดลองถูกมาหวังว่ามันคงช่วยเป็นแนวทางให้แก่ท่านได้เฉินเซี่ยยงกล่าวเขาไม่ได้ถ่ายทอดทักษะกลั่นสวรรค์เพราะคิดว่ามันสายเกินไปที่เซียวผิงจะเรียนรู้แต่เฉินเซี่ยงอธิบายเรื่องกฎแห่งการสกัดกลั่นที่จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามสามารถนำไปพัฒนาวิธีการปรุงยาต่อได้ ทั้งสองพูดคุยแลกเปลี่ยนกันกว่าสองชั่วยามเรื่องทั้งหมดที่พูดคุยล้วนเป็นประโยชน์ต่อเซียวผิงเขาคิดว่าทฤษฎีที่เฉินเซี่ยงได้อธิบายได้เปลี่ยนแปลงความเข้าใจในวิธีการปรุงยาของเขาไปมากและมันจะสร้างผลกระทบในภายภาคหน้าอันใหญ่หลวง มันเป็นประโยชน์ต่อข้ามากทีเดียว ตอนนี้ข้าได้แนวทางสำหรับการฝึกฝนแล้ว เซียวผิงควักตราหยกออกมาซึ่งเขาคิดจะมอบมันให้เฉินเซี่ยงนี่คือสูตรเม็ดยาแรกเริ่มเพลิงวิญญาณสิ่งนี้ใช้แทนคำขอบคุณสำหรับองค์ความรู้และแนวทางมากมายที่เจ้าได้แนะนำ เจ้าจะต้องรับมันไว้ยิ่งกว่านั้นคิดว่าเจ้ามีความสามารถมากพอที่จะปรุงมัน ในครั้งที่ข้าได้รับสูตรยานี้มาท่านอาจารย์เขาก็ยินยอมให้ข้าเผยแพร่มันได้ตามที่ข้าต้องการเซียวผิงกล่าวจบก็โยนตราหยกไปยังเฉินเซี่ยง แม้ว่าเฉินเซี่ยงจะไม่ได้ถ่ายทอดทักษะกลั่นสวรรค์ให้แก่เขาแต่เฉินเซี่ยงก็ได้ให้องค์ความรู้และหลักการของการสกัดกลั่นมากมายซึ่งมันล้วนเป็นประโยชน์กับเซียวผิงทั้งสิ้น เฉินเซี่ยงยอมรับตราหยกนี้เพราะมันเป็นสูตรยาที่เขามีความต้องการและจำเป็นต้องใช้มันเป็นสำคัญ เฉินเซี่ยงข้ามีอีกเรื่องที่จะถามเจ้าหากว่าเจ้าไม่ต้องการจะตอบก็ไม่เป็นไร เซียวผิงกล่าวเจ้าเข้ามาที่พระราชวังยู่ติ่งแน่นอนว่าต้องมีเป้าหมายมันเกี่ยวกับจักรพรรดิพี่นางของข้าหรือไม่ บางทีข้าอาจช่วยเหลือเจ้าได้ เฉินเซี่ยงนึกตรองครู่หนึ่งก็ส่ายหัวช้าๆเขาคิดว่าเรื่องการซ่อมแซมเตาเทพสามขาของเซียวหยูหลันสมควรเป็นความลับสุดยอดที่นางไม่เปิดเผยให้ใครรับรู้หากว่าเขาบอกเรื่องนี้กับเซียวผิงเซียวผิงก็อาจจะสอบถามกับเซียวหยูหลันโดยตรงมันอาจส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยของกลุ่มเซียนเซียนดังนั้นนอเขาคิดว่าจะจัดการเรื่องนี้อย่างลับๆด้วยตัวเองและเขาจะต้องยืนยันสถานการณ์ทางด้านกลุ่มของเซียนเซียนในปัจจุบันให้ได้เสียก่อน เฉินเซี่ยงไม่บอกถึงเป้าหมายในการมาที่นี่ของเขาแต่เซียวผิงก็ไม่ได้คิดจะคาดคั้นอย่างจริงจังเพราะก่อนจะมอบสูตรเม็ดยาแรกเริ่มเพลิงวิญญาณให้เฉินเซี่ยงเซียวผิงก็แสดงออกชัดเจนแล้วว่าเขาเชื่อมั่นว่าการกระทำของเฉินเซี่ยงย่อมมีเหตุผลอันสมควร ข้าจะกลับก่อนเจ้าจะต้องเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันใหญ่ที่จะเริ่มในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าถึงเวลานั้นพวกเรามาร่วมสนุกกันอีกครั้ง แม้ว่าข้าจะไม่ได้มีความเป็นศัตรูต่อเจ้าแต่เจ้าต้องระวังตัวให้มาก เพราะในพระราชวังแห่งนี้ไม่ได้มีแค่ข้ายังมีตัวตนอื่นที่กำลังแย่งชิงบัลลังก์แห่งจักรพรรดิ พวกนั้นล้วนเป็นขั้นราชันที่ทรงพลังและมากด้วยอำนาจเซียวผิงกล่าวพร้อมกับปลดข่ายพลังยับยั้งออกจากนั้นจึงเดินออกจากไปพร้อมๆกับเฉินเซี่ยง เซียวไปฟงได้เห็นทั้งสองเดินเคียงข้างกันมาโดยพูดคุยกันอย่างสนุกสนานก็รู้สึกโล่งใจไม่น้อยนางอยู่ร่วมกับเฉินเซี่ยงมาหลายวันจึงรับรู้ว่าบางครั้งเฉินเซี่ยงชอบพูดจาเย่อหยิ่งจองหองก็อดเป็นห่วงไม่ได้ว่าเฉินเซี่ยงอาจจะทำให้องค์ชายผิงเกิดโทสะ อย่าเพิ่งได้ใจไปแม้ว่าเจ้าจะเอาชนะข้าในการปรุงเม็ดยาเทพห้าธาตุได้แต่สำหรับการแข่งขันครั้งใหญ่มันก็ไม่แน่เสมอไปข้าหวังว่าภายในหนึ่งเดือนนี้เจ้าจะก้าวหน้ายิ่งขึ้นเมื่อถึงเวลานั้นเจ้าจะต้องแสดงให้ข้าเห็นนอถึงความสามารถของเจ้าที่พัฒนาขึ้นเซียวผิงกล่าวพลางตบไหล่ของเฉินเซี่ยงก่อนจะหันไปกล่าวกับเซียวไปฟงไปฟงเจ้าไม่คิดจะรับเงินหนึ่งพันล้านศิลาเทพคืนไปหรอกหรือ ข้าน้อมรับความพ่ายแพ้ในครั้งนั้นแล้วเพคะ เซียวไปฟงกล่าวตอบ เอาเถอะข้าต้องไปแล้ว เซียวผิงโยนถุงเงินไปยังเฉินเซี่ยงโดยไม่ต้องเปิดดูเขาก็รู้ได้ว่ามันคือเงินจำนวน หนึ่งพัน ล้านศิลาเทพหยวน หลังจากเซียวผิงจากไปเซียวไปฟงและเย่เอ๋อก็ค่อนข้างอยากรู้เห็นว่าเฉินเซี่ยงกับเซียวผิงพูดคุยกันเรื่องอะไร เนื่องจากทั้งสองพูดคุยกันอยู่ข้างในเป็นเวลานาน เซียวไปฟงกล่าวถามนางจ้องมองไปยังถุงเงินอย่างซอกแซก นี่ท่านท่านยังดูไม่ออกอีกหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มก่อนจะส่งถุงเงินให้นาง นี่มันหนึ่งพันล้านศิลาเทพหยวน เรารับมันไว้ไม่ได้ข้าจะรีบนำกลับไปคืนมันเป็นเงินเดิมพันที่ได้ตกลงกันไว้ นางกล่าวไปได้ไม่จบประโยคก็ชะงักดูเหมือนจะตระหนักบางอย่างขึ้นได้ ถูกต้องแม้ว่าท่านจะน้อมรับความพ่ายแพ้แต่เขาคิดว่าตนเองได้พ่ายแพ้ให้แก่ข้า ดังนั้นจึงมอบเงินหนึ่งพันล้านศิลาเทพหยวนกลับคืนไม่เพียงเท่านั้นแต่ยังมีสิ่งนี้ด้วย เฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมกับแสดงตราหยกขึ้นมาแล้วจึงกล่าวต่อด้วยสีหน้ายิ้มแย้มนี่คือสูตรเม็ดยาแรกเริ่มเพลิงวิญญาณ องค์ชายผิงเป็นคนที่น่าเลื่อมใสอย่างแท้จริง เย่เอ๋อกล่าวสรรเสริญเขาดีกว่าองค์หญิงของเจ้าเสียอีก เซียวไปฟงก็รู้สึกยกย่องและปลาบปลื้มในการกระทำของเซียวผิงไม่น้อยยามนี้นางตระหนักแล้วว่าเหตุใดถึงมีผู้คนมากมายคาดหวังและสนับสนุนให้เซียวผิงขึ้นเป็นเทวจักรพรรดิองค์ใหม่แต่น่าเสียดายที่เซียวผิงไม่ได้สนใจบัลลังก์แห่งจักรพรรดินั้นเลย ยามนี้เซียวผิงวางตัวค่อนข้างเป็นกันเองกับเฉินเซี่ยงมันก็ทำให้เซียวยู่หลันไม่อาจนิ่งเฉยได้ แน่นอนว่าเรื่องการสนิทสนมของทั้งสองย่อมส่งผลกระทบถึงนางไม่น้อยเพราะหากว่าวันหนึ่งเซียวผิงเกิดอยากจะเข้าแย่งชิงบัลลังก์เขาจะมีความโดดเด่นไม่ต่างไปจากเซียวยู่หลัน ตอนนี้พวกเราไม่ได้ขาดแคลนศิลาเทพแล้ว แต่ข้ายังต้องปรุงสมุนไพรส่วนผสมทั้งหมดที่เหลือให้เป็นเม็ดยาเทพห้าธาตุหลังจากนั้นข้าจะเตรียมการปรุงเม็ดยาแรกเริ่มเพลิงวิญญาณเฉินเซี่ยงกล่าวว่าพร้อมกับใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ตรวจดูเนื้อหาในตราหยกครั้นแล้วเขาก็ต้องอุทานขึ้นสมุนไพรพวกนี้ไม่ได้หาพบได้ง่ายแม้แต่องค์ชายผิงยังอาจไม่ได้ครอบครองมันมากนัก เฉินเซี่ยงจดรายการสมุนไพรให้กับเซียวไปฟงเมื่ออ่านรายการนางก็ขมวดคิ้วขึ้นสมุนไพรทั้งสี่ชนิดนี้ข้าเคยได้ยินชื่อมันแค่หนึ่งชนิดเท่านั้นดูเหมือนว่าสมุนไพรส่วนผสมของเม็ดยาแรกเริ่มเพลิงวิญญาณไม่ง่ายที่จะครอบครอง การรวบรวมสมุนไพรเม็ดยาแรกเริ่มเพลิงวิญญาณจะต้องเก็บเป็นความลับเฉินเซี่ยงให้รายชื่อสมุนไพรกับเซียวไปฟงก็ย่อมหมายความว่าเขาไว้วางใจในตัวเซียวไปฟงอย่างยิ่งขณะเดียวกันเซียวไปฟงก็ยิ่งเชื่อมั่นในตัวเฉินเซี่ยงว่าไม่ใช่คนจิตใจต่ำช้า คงต้องลองหาซื้อมันดูแต่ก่อนอื่นท่านช่วยหาซื้อสมุนไพรเทพระดับกลางอย่างละสิบชิ้นนั่นก็คือหญ้าร่างแสงดอกไม้เกสรกระดูกโลหิตและดอกไม้เจ็ดห้วงอารมณ์ ในช่วงเวลาหนึ่งเดือนนี้เฉินเซี่ยงวางแผนจะเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตนเองเพราะระดับพลังในปัจจุบันของเขานับว่าอ่อนแอมากเมื่ออยู่ในพระราชวังแห่งนี้ ผ่านไปสองวันเฉินเซี่ยงปรุงปรุงเม็ดไทยห้าธาตุทั้งหมดสองร้อยเม็ดซึ่งเซียวไปฟงก็ขายหมดอย่างง่ายดาย อันเนื่องมาจากเมืองจักรพรรดิเสินติ่งมีความคับคั่งด้วยผู้คนส่วนใหญ่เป็นพ่อค้าและผู้ลี้ภัยสงครามมาจากอาณาจักรศักดิ์อื่นเมื่อผู้คนเหล่านั้นได้พบเม็ดยาที่หายากจึงไม่มีการลังเลที่จะไขว่คว้าเอาไว้ ยามนี้เซียวไปฟงมีเงินถึง สามพัน ล้านศิลาเทพหยวนก่อนหน้านี้นางใช้เงินก้อนสุดท้ายจนหมดไม่มีเหลือแต่ในเวลาเพียงไม่กี่วันเฉินเซี่ยงก็สามารถทำเงินกลับคืนให้นางได้มากมายหากว่าเฉินเซี่ยงยังคงปรุงยาไปเรื่อยๆทั้งเขาและนางจะมีเงิน หนึ่งหมื่น ล้านศิลาเทพหยวนได้ไม่ยาก เฉินเซี่ยงเข้ามาอยู่ในพระราชวังได้ก็เป็นเพราะเซียวไปฟงแม้ว่าเซียวอยู่หลันจะไม่ได้ให้ความสนใจต่อเขาก็ตามทว่าเซียวไปฟงก็ยังคงดีต่อเขาไม่น้อย นางให้การสนับสนุนเขาเป็นอย่างดีแม้กระทั่งยอมใช้เงินเก็บของตนเอง สิบชุดทั้งหมดเป็นเงิน หนึ่งพันล้านห้าร้อย ล้านศิลาเทพหยวน หลังจากเซียวไปฟงติดต่อซื้อส่วนผสมเม็ดยาผสานกระดูกระดับกลาง นางก็อดประหลาดใจเป็นไม่ได้เนื่องจากครั้งก่อนนางได้สั่งซื้อสมุนไพรเหล่านี้ไม่ได้มีการทำสัญญาหรือวางมัดจำใดๆเมื่อถึงเวลาซื้อขายกันจริงนางก็ไม่คิดว่าฝ่ายตรงข้ามจะขึ้นราคาอย่างกระทันหันเช่นนี้ เป็นราคาที่รับได้อยู่เฉินเซี่ยงพิจารณาสมุนไพรเทพก็รู้สึกพึงพอใจในคุณภาพของสมุนไพรที่ได้รับมาท่านได้มันมาอย่างไรบ้าง ทั้งหมดนี้มาจากพ่อค้าคนเดียวกันหรือ ไม่ใช่ค่าซื้อจากคนสามคนแต่ละคนจะมีสมุนไพรคนละชนิดแต่พวกเขาก็มาจากขุมกำลังเดียวกันเซียวไปฟงกล่าวตอบข้าก็กำลังสงสัยว่าพวกเขาอาจสุมหัวกันก่งราคาสมุนไพรพวกนี้ สมุนไพรส่วนผสมเม็ดยาผสานกระดูกทั้งสามชนิดมีราคาเทียบเท่ากันทั้งหมดคือชนิดละห้าสิบล้านศิลาเทพหยวนต่อหนึ่งชิ้น ดังนั้นสมุนไพรส่วนผสมหนึ่งชุดจะมีราคาหนึ่งร้อยห้าสิบล้านศิลาเทพหยวนด้วยราคาที่ว่ามันก็เกือบทำให้เซียวไปฟงล้มเลิกการซื้อขายไปแล้วทว่านางยังเห็นแก่เฉินเซี่ยงที่แสดงความต้องการสมุนไพรเหล่านี้อย่างมาก จึงยอมกัดฟันซื้อมันมาให้เขา พวกนั้นมาจากขุมกำลังเดียวกัน หรือว่าพวกเขามีหน้าที่เพาะปลูกสมุนไพรเทพ ท่านแน่ใจนะว่าไม่ได้เปิดเผยตัวตนให้พวกมันรับรู้ เฉินเซี่ยงกล่าวท่านไม่ต้องคิดมากเรื่องราคาของสมุนไพรเหล่านี้ดูเหมือนว่าในอาณาจักรศักดิ์เสรินติ่งจะมีแค่พวกมันเท่านั้นที่ขายมัน ถูกต้องมันมาจากร้านขายยาของเทวปรมาจารย์ศักดิ์สิทธิ์แต่ปกติแล้วจะไม่มีการขายมันแต่ข้ามองหาช่องทางซื้อขายลับๆมาได้เซียวไปฟงค่อนข้างอยากรู้เห็นมากขึ้นเรื่อยๆสมุนไพรพวกนี้ใช้ทำอะไรกันแน่ ทำไมมันถึงมีราคาสูงเช่นนี้เทียบกับสมุนไพรเทพระดับสูงบางชนิดมันก็ยังมีราคาแพงกว่าเป็นไหนต่อไหน เม็ดยาผสานกระดูก เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยน้ำเสียงห้าวต่ำท่านอย่าได้ตกใจไปสูตรเม็ดยานี้ข้าได้ครอบครองมันเมื่อนานมาแล้ว ส่วนองค์ชายผิงก็รับรู้ว่าข้ามีสูตรยานี้เช่นกัน ก่อนหน้านี้เซียวผิงได้พูดคุยกับเฉินเซี่ยงเกี่ยวกับเรื่องเม็ดยาผสานกระดูกเช่นกัน เจ้าสามารถปรุงเม็ดยาผสานกระดูกงั้นได้งั้นหรือ สีหน้าของเซียวไปฟงเต็มไปด้วยความประหลาดใจยิ่ง อย่าส่งเสียงดังไปก่อนอื่นให้ท่านเตรียมซื้อสมุนไพรส่วนผสมเม็ดยาเทพห้าธาตุส่วนข้าจะปรุงเม็ดยาผสานกระดูกเมื่อเสร็จสิ้นการปรุงเม็ดยาผสานกระดูกข้าจะต้ององหาเงินเพิ่มเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นเนื่องจากสมุนไพรส่วนผสมเม็ดยาผสานกระดูกระดับกลางจำนวนสิบชุดนั้นใช้เงินไปครึ่งหนึ่งของเงินที่มีอยู่ดังนั้นเฉินเซี่ยงจะต้องปรุงเม็ดยาเทพห้าธาตุเพื่อขายอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้เซียวไปฟงก็เริ่มมีความสงสัยไม่ต่างไปจากเซียวอยู่หลันแล้ว นางกำลังเริ่มสงสัยในความเป็นมาที่แท้จริงของเฉินเซี่ยงอีกทั้งเขามาที่นี่ด้วยจุดประสงค์ใดกันแน่ ผู้ที่มีพรสวรรค์ในการปรุงยาย่อมมีความเป็นมาที่ไม่ธรรมดาแล้วมันสาเหตุใดจึงต้องแฝงตัวเข้ามาในพระราชวังหลวงแห่งนี้
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ